Good morning, student. วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมวันภาษาไทยนะคะ มาให้เด็กๆได้คัดลายมือกัน ก็มีรางวัลให้อีกเมื่อวานประกาศผลไปแล้วนะคะ ว่าใครได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ ก็ผลงานก็คือความตั้งใจของเราที่เราตั้งใจทำงานมาส่งคุณครูนะคะ ใครที่ไม่ตั้งใจทำงานมาส่งคุณครูก็พยายามทำนิดนึงนะคะ เนี่ยเวลาคุณครูพูดอยู่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยฟัง ปาล์มโบอิงเร้ง ฟังครูหรือเปล่าคะ ฟังครูหรือเปล่าคะ ฟังแล้วนะคะ ตั้งใจทำนะคะ จะได้รางวัลนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมคัดลายมือวันภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกให้นักเรียนทุกคนได้ทำการมีรางวัลแจกด้วยนะ ตั้งใจทำนะคะลูก You understand? You understand? Okay, very good. สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คุณครูก็ให้เวลาทำงานไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มีบางคนที่เสร็จแล้วนะคะไหนขอดูครูขอดูหน่อย เอาอำพลวางตัวหนังสือให้ดีสิลูก อำพลวางยังไงคะ กับหัวกับหางแล้วนะอำพล อันนี้ของนะคะ เด็กชายบวรนะคะ เด็กชายอำพลนะคะ
วันนี้ฉัน
เด็กหญิงแซนดี้นะคะ
จะโดนให้ที่โรงพยาบาล
เห็นไหมเห็นไหมมัวแต่คุยเห็นป่ะไม่เสร็จนะเห็นไหมกันดั้ม เห็นไหม กลุ่มนี้นี่ยังไม่ทำเลย เพราะว่า กลุ่มนี้ไม่ค่อยจะสนใจเรียนเลยนะคะ กลุ่มนี้ไหนดูซิใครเสร็จบ้างไหม ดีมากนะคะ เดี๋ยวกลุ่มนู้นคุณครูต้องแยกแล้วเพราะว่าทั้งหมด4คนเนี้ยคือคุยเก่งมากครับว่าไงลูก ใครเสร็จแล้วมาต่อแถวเลยค่ะ มาอวดโชว์ผู้ปกครองหน่อย ยืนตรงๆ เอามือวางไง ถือใบงานยังไง เก่งมากลูกนะคะ ผู้ปกครองจะได้เห็นการทำงานของเราว่าเราทำสวยจริงไม่จริงนะคะ ไปได้ค่ะลูก วางบนโต๊ะคุณครูเลยลูก เขียนชื่อยังลูก กายหนูเขียนชื่อยังลูก ไปลูกไป บอลชัยไปลูกไป ถือไว้ก่อนนะ ถือไว้ก่อนเดี๋ยวคุณครูเขียนชื่อให้กลับข้างละตูน ไป ถือไว้ก่อนลูกเดี๋ยวคุณครูเขียนชื่อให้
ครูคะ
เล้งไม่เสร็จนะครับ เล้งไม่เสร็จลูกไปทำให้เสร็จ
ที่มันเคาะ
ไป ไม่เสร็จลูกปาล์มก็ไม่เสร็จ ไม่ได้เขียนเลยอ่ะ
ทำไม่เป็น
อ้าว ใครที่ยังไม่รู้ตัวว่ายังไม่ได้ทำอีกทำด้วยนะคะ กลุ่มนี้เดี๋ยวคุณครูจะจับแยก เดี๋ยวคุณครูเขียนชื่อให้ลูก บอนไซ อร่อยไหมลูก แล้วทำไมลูก หนูเหลือชิ้นนั้นไว้ทำไมอะลูก
ให้ครูครับ
อะไรนะ
ให้ครูครับ
ให้ครู ทำไมถึงให้ครูอะลูก
สงสาร
ฮะ
สงสารครู
สงสารครู สงสารทำไมอะ หนูอุตส่าห์แบ่งให้ครูเหรอ ไหนชิ้นไหนแบ่งให้คุณครูเนี่ย อ๋อ
คุณครูครับน้ำหมดครับ
ขอบใจมากนะลูกนะ
พี่จะได้มาแล้วไปเติมให้เดี๋ยวพี่ไปเติมอีกอ่ะ